พระรูปเขียนหมู่ณห้องไพรเวทพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทที่สวยงามนี้จิตรกรชาวอิตาเลียนเอ็ดวาร์โดเยลีเป็นผู้เขียน อภินันท์โปสยานนท์ค้นคว้าไว้ในหนังสือจิตรกรรมและประติมากรรมแบบตะวันตกในราชสำนักว่าช่างเขียนขึ้นจากพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ส่งไปก่อนเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ดังพระราชหัตถเลขามายังสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถให้ส่งเพิ่มคือ ฉันต้องโทรเลขเข้าไปเอาเครื่องแต่งตัวแม่เล็กเพราะแกไม่เห็นและขอให้ถ่ายรูปลูกเด็กสามคนใหม่แต่งเสื้อกะลาสีเดิมหรือเสื้ออื่นๆให้เหมือนกัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย